สวัสดีครับ ผมเต้ย where2run ครับ วันนี้อยากจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องการทำออนไลน์คอนเทนต์นะครับ หลังจากที่ครั้งที่แล้วนะครับ ผมโพสต์วิดีโอเกี่ยวกับการทำรีวิวผิดพลาดไปนะครับ ก็ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ แต่ว่าครั้งนี้อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ในการทำคอนเทนต์ที่แบบว่าหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับเป็น behind the scene ผมจะยกตัวอย่างวิดีโออันหนึ่งที่ผมได้ทำงานร่วมกับแบรนด์นะครับ แล้วเป็นงานที่ไม่ได้ถูกเผยแพร่ไปบนโลกออนไลน์ จุดเริ่มต้นยังไง แล้วก็ลงมือทำยังไง ได้ผลลัพธ์ยังไง แล้วมันผิดพลาดตรงไหนทำไมถึงไม่ได้โพสต์ไปนะครับ แต่ก่อนที่จะไป break down นะฮะ ขอให้เพื่อนๆไปดูวิดีโอนี้ก่อนสั้นๆนะครับ ลองดูครับว่าชอบหรือไม่ชอบยังไง ไป
สวัสดีวันนี้where2run ขอนำเสนอพี่โทนี่แมวส้มหลุด QC การันตีออกสื่อมาแล้วทั่วประเทศเพราะบุคลิกความเฉยชาญเป็นเอกลักษณ์ด้วยน้ำหนักตัวที่เยอะขึ้นคุณแม่น้องเลยอยากให้เริ่มออกกำลังกายบ้าง วันนี้ผมเลยมาป้ายยารองเท้าวิ่ง adidas adios pro 4 ที่กำลังจะวางขายวันที่ 2 มกราคมนี้ให้พี่โทนี่สักหน่อย หน้าเท้าพี่โทนี่กว้างนะครับเนี่ยมันต้องใส่คู่นี้นะ เวลาพี่โทนี่ลงเท้ามันก็จะมั่นคงไม่โยกเยกเลยนะ ใส่เดินก็ได้ใส่ปีนต้นไม้ก็สบายเท้า อ้าวพี่โทนี่สินะที่เขาเรียกว่าป้ายยาจนแมวหลับใครสนใจอยากไปหาพี่โทนี่เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วกันนะร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามน้ำไม่ต้องที่นี่ก็มีอาหารราคาไม่แพงบรรยากาศเยี่ยมแต่ใครมาแล้วกินน้อยระวังพี่โทนี่ไม่พอใจนะส่วนใครสนใจ adios Pro 4 อย่าลืมนะขายวันที่ 2 มกราคมนี้แล้ว
นั่นแหละครับเป็นวิดีโอที่ทำร่วมกับแบรนด์ก็คงไม่ต้องเดาแล้วใช่ไหมว่าเป็นแบรนด์อะไรนะครับก็ต้องขอบคุณ adidas มากๆนะครับหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย where2run ก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับ adidas มาพอสมควรเลย งานนี้เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการปล่อยรองเท้าใหม่ในช่วงปลายปี ซึ่งก็คือ adidas adios Pro 4 ก่อนหน้าที่เราจะรับงาน adios Pro 4 เนี่ยพวกเราเองก็เป็นคนที่ชอบรองเท้าของ adidas อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Pro 1 Pro 2 Pro 3 เราก็ติดตามมาตลอดนะครับแล้วก็รุ่นอื่นๆด้วย ด้วยความที่เราอินกับรองเท้าอยู่แล้วก่อนที่เราจะรับงานเนี่ยเราก็โพสต์เกี่ยวกับเรื่องของ adios Pro 4 มาตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสเปค เรื่องของรีวิว hype up อะไรต่างๆ คือเราโพสต์เยอะพอสมควร เราก็เลยรู้สึกว่า โอ้โห เราก็อินกับรองเท้าใช้ได้เลย แต่หลังจากนั้นเนี่ย adidas ก็ติดต่อเข้ามานะครับ เพื่อที่จะร่วมงานกับเรา อันนี้ก็คงจะพูดได้เนาะคงไม่เป็นไร เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่แบบเสียหายอะไรนะครับ เราก็เลยตัดสินใจที่จะรับงานนี้ โดยโจทย์ของงานนี้ก็คือเขาต้องการคอนเทนต์แบบสั้น เนื่องจากในช่วงหลังเนี่ยคนชอบดูคอนเทนต์แบบสั้นๆ ใช่ไหม เราก็เลยแบบโอเค เดี๋ยวจะลองดูนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเวลาเราทำรีวิวเนี่ยมันจะเป็นแบบยาวบ้าง รีวิวแบบเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยอ่ะไม่เป็นไรครั้งนี้ลองดู แต่อย่างที่เล่าให้ฟังครับว่าก่อนที่เราจะรับงาน adidas เนี่ยเราก็ค่อนข้างที่จะแบบ hype up กับรองเท้าคู่นี้มาพอสมควรแล้ว ไม่ว่าจะเรื่องของสเปคเรื่องของรีวิวอะไรต่างๆ ณ ตอนนั้นผมก็เลยตีโจทย์ว่าโอเค งั้นถ้าเกิดเราจะทำคลิปสั้น เราอยากจะทำอะไรที่มันแตกต่างออกไป ไม่ใช่เรื่องของสเปคและไม่ใช่เรื่องของการรีวิวและเราอยากจะทำการทดลองหรือว่าเป็น experimental content มากกว่าที่จะเป็นการรีวิว ผมก็เลยตีโจทย์ไปอย่างนั้น แล้วก็เอาความรู้สึกของตัวเองเนี่ยไปตัดสินว่า งานมันน่าจะออกมาแบบนี้ ซึ่งณตอนนั้นน่ะกระแสของแมวตัวหนึ่งกำลังมา แมวตัวนี้เป็นแมวที่มีชื่อว่าพี่โทนี่อยู่ในจังหวัดมหาสารคามนะครับ เป็นแมวที่แบบนั่งอยู่นิ่งๆ แล้วก็ไม่ทำอะไรเลย ลูกค้าสามารถมาทำคอนเทนต์อะไรได้ ซึ่งผมก็เลยคิดว่า เฮ้ย เราอยากไปทำคอนเทนต์กับแมวพี่โทนี่เนี่ยแหละ แต่ว่าเราเอารองเท้า adidas adios pro 4 เนี่ยไปร่วมทำคอนเทนต์ด้วย ผมก็เลยตัดสินใจที่จะขับรถจากขอนแก่นไปมหาสารคาม ต้องโทรไป book ก่อนว่าวันนี้พี่โทนี่อยู่ไหม พี่โทนี่จะแบบทำคอนเทนต์ได้ไหมอะไรเงี้ย ไปถึงตอนเย็นนะฮะ ไปนั่งกินข้าว ไปบิ้วอารมณ์กว่าที่จะแบบกว่าพี่โทนี่เขาจะไปนั่งที่เก้าอี้ที่โต๊ะตัวนั้นน่ะ ผมก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับ ผมก็คิดเลยว่าผมจะทำยังไงเพื่อที่เราจะได้คอนเทนต์ เพราะว่าไปทั้งทีแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้ทำเนี่ยน่าจะเสียเที่ยวแน่เลย แต่สุดท้ายก็ทำได้นะครับ แล้วก็คอนเทนต์ก็ออกมาอย่างที่เห็นนั่นแหละ โอเค คนได้ยิน Adios Pro 4 มาเยอะมากแล้ว แต่ความตั้งใจของผมตอนนั้นก็คือ อยากจะให้คนได้เห็นรองเท้าคู่นี้เยอะมากที่สุด โดยใช้ตัวช่วยเป็นพี่โทนี่เนี่ยแหละ เพราะว่าพี่โทนี่เนี่ยมีคนดูเยอะ มีคนติดตามเยอะ ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะสร้าง awareness แล้วคนก็อาจจะแบบแชร์ออกไปได้เยอะอะไรประมาณนี้ อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดนะ ผมก็เลยไปทำคอนเทนต์ มันก็เลยออกมาแบบที่เพื่อนๆเห็นนะครับ คือแน่นอนรองเท้ามันอาจจะไม่ได้เด่นมาก รองเท้าเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของวิดีโอ คนที่เด่นเลยกลายเป็นแมว ซึ่งไม่ใช่รองเท้า คืออย่างน้อยผมแค่อยากให้คนได้เห็นรองเท้าผ่านตา เพราะผมเชื่อว่าคนได้ข้อมูลของ Adios Pro 4 มามากพอสมควรแล้ว มัน hype up มาตั้งแต่ปีก่อนแล้ว แต่สุดท้ายครับ พอเราเอางานเนี้ยตัดต่อเรียบร้อย แล้วไปส่งให้ adidas ดูเนี่ย มันก็ไม่ได้มี feedback อะไรนะครับ แล้วเรารู้สึกว่าเขาไม่ได้ชอบงานนี้เท่าไหร่นัก เพราะว่าผมก็มาลองดูดีๆ ก็รู้สึกว่ามันก็จริงอย่างที่เราวิเคราะห์นั่นแหละก็คือรองเท้ามันไม่ได้เด่นเลย มันไปเด่นตัวแมวแทน ซึ่งทางแบรนด์เองเขาก็อาจจะไม่ได้เข้าใจว่าคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยมันจะมีประโยชน์กับเขายังไงนะครับ แต่อันนี้ในฐานะเราที่เป็น content creator เนาะ เราก็พยายามที่อยากจะทดลองกับอะไรที่แปลกใหม่ แล้วก็ทำอะไรที่มันสนุกด้วย สุดท้ายก็คืองานชิ้นนี้ก็ไม่ได้ถูกโพสต์ไปบนแพลตฟอร์มไหนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น IG YouTube Facebook ถูกดองเอาไว้ จนผมรู้สึกว่าผมรู้สึกเสียดายงานนี้ เพราะว่าผมอะ enjoy กับมันมากเลยนะ คือถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ถูกโพสต์ก็เถอะ ถึงแม้ว่าทางแบรนด์จะปฏิเสธคอนเทนต์อันนี้นะครับ แต่ส่วนตัวผมโคตรสนุกกับงานนี้เลย คือแบบเราตั้งใจขับรถไป ระหว่างทางเราคิดคอนเทนต์ว่าเฮ้ยเราจะพูดอะไรกับมัน เราได้ลุ้นว่าเฮ้ยไปแล้วเนี่ยเราจะได้ถ่ายคอนเทนต์ไหม กลับมาตัดต่อ มันเป็นงานที่สนุกมากสำหรับผมนะครับ แต่ก็เข้าใจว่าอ๋อ มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์แบรนด์ซะทีเดียว เพราะว่าแบรนด์เขาต้องการให้นำเสนอรองเท้า ไม่ใช่มานำเสนอแมวแบบนี้อะไรแบบเนี้ยนั่นแหละมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมงานเนี้ยก็เลยกลายเป็นงานที่ถูกดอง แล้วก็ไม่ได้ถูกโพสต์ไปบนแพลตฟอร์มไหนเลย แล้วก็ไม่ได้ถูก approve จากทางแบรนด์นั่นเอง มันก็เป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้ว่า บางทีถ้าเกิดเราเอาอารมณ์ของเราไปเข้าร่วมกับงานมากจนเกินไปเนี่ย มันก็ส่งผลให้คอนเทนต์ที่ออกมา มันอาจจะไม่ได้ถูกพิจารณาเนาะโดยลูกค้าของเราหรือว่าแบรนด์ที่เราทำงานด้วย แต่ว่าผมสนุกนะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจ แล้วก็ไม่ได้โทษ adidas นะครับ เพราะผมเข้าใจว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของการทำงาน มันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ที่จะถูกปฏิเสธอะไรอย่างนี้ได้ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นแค่เคสหนึ่งของประสบการณ์นะครับที่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟัง เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีอีกหลายเคสเลยที่แบบทำแล้วเสร็จแล้ว แต่ว่าไม่ได้รับการอนุมัติจากทางแบรนด์หรือว่าลูกค้าเอง ก็นั่นแหละครับ เลยอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเนี่ยเป็นหนึ่งงานนะที่ไม่ได้โพสต์ แต่วันนี้ผมเอามาโพสต์แล้ว แล้วก็ไม่รู้แหละมันจะดีไม่ดียังไง แต่หวังว่าเพื่อนๆจะได้เรียนรู้แล้วก็ได้เห็นว่าอ๋อ behind the scene ของการทำงานเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ราบเรียบ มันไม่ได้smooth เสมอไปนะ มันก็มีอุปสรรคบ้างนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆ content creator คนอื่นนะครับ มีประสบการณ์ยังไงนะครับ ลองแชร์กันมาตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้ามีเรื่องอะไรมาแชร์อีกนะครับ ก็รอติดตามต่อไปนะฮะ กับผมเต้ย where2run แต่วันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันวิดีโอหน้าครับ